หมวยมวยไทยสวัสดีค่ะ ก่อนจะไปฟังประวัติมวยนะคะ ตอนนี้อาหมวยยังมีเสื้อมวยแจกอยู่นะคะ ในบ้านเขียวนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มบ้านเขียว ก็สามารถปัดขวานะคะทำตามอธิบายหน้าช่องได้เลยนะคะ ก็วันนี้นะคะพบกันในศึกมวยไทยพันธมิตร ประจำวันจันทร์ที่ 6 ตุลาคม 2568 คู่เอกประจำรายการระหว่างสไนเปอร์สสศิวัฒน์พบกับภูผาตอ BS มวยไทยคู่นี้ชกกันในรุ่นพิกัด 133 ปอนด์ฝั่งสีแดงสไนเปอร์สสศิวัฒน์3ไฟต์ล่าสุดของสไนเปอร์นะคะ ชนะน็อกยก 2 เดชอุทัยสอทรงธรรม ในศึกมวยไทยพลังใหม่ และชนะคะแนนหยกไทยหยกขาวมวยไทย ในศึกมวยไทยพันธมิตร ล่าสุดชนะน็อกยก 3 สามีแก้วสำริดในศึกมวยไทยพันธมิตรเช่นกันค่ะ ลักษณะการต่อสู้มีฟอร์มสดนอกได้ในดีออกอาวุธแรง ลุ้นนับน็อกได้ตลอด มาฟังทางฝั่งสีน้ำเงินนะคะ ภูผาตอ BS มวยไทย และ 3 ไฟต์ล่าสุดของภูผานะคะ แพ้คะแนนให้กับโล่เงินกวยในเมืองยิม ในศึกมวยไทยพลังใหม่ และชนะคะแนนสิทธิชัยสอประสบโชค ในศึกมวยไทยพลังใหม่เช่นกันค่ะ ล่าสุดแพ้น็อกยก 3 ให้กับเสือมณีแก้วสำริดในศึกมวยไทยพลังใหม่ ก็สำหรับคู่นี้นะคะอาหมวยชอบไปทางสไนเปอร์สอสศิวัฒน์นะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่ชอบเหมือนอาหมวยก็สามารถตามอาหมวยมาหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะ สุดท้ายอาหมวยฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อาหมวยด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ